เรามาพูดคุยกันสำหรับเช้านี้นะคะเช้านี้ต้องขอต้อนรับค่ะกับคุณเรามนชัยนะคะรองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทฟอร์ดจำกัดมหาชนค่ะขอต้อนรับยามเช้าค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ
ครับผม
แหมเช้านี้เราไม่รู้จะเอาอะไรกันก่อนเลยนะคะยังคงปัจจัยบวกไม่มีปัจจัยลบแน่น
ครับ ปัจจัยบวกไม่มี
<laughs> ปัจจัยลบแน่น
ครับปัจจัยลบแน่น
ได้นะคะก็ยังรอคอยสำหรับวันพุธนี้นะคะว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งเราก็จะทราบจริงๆก็น่าจะเป็นสักเช้าพฤหัส
นะฮะ ครับ เลือดเช้า
ใช่นะคะขอตามเวลาประเทศไทยนะคะถามต่อละกันพอตอนนี้เปิดมาทางด้านเอเชียนี่โอ้โหแดงเถือกเหมือนกันเช้านี้บ้านเราจะไปยังไงต่อหรือว่ามีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามเพิ่มเติมไหมคะหรือว่าอยากจะให้
ครับ
พักรอมือก่อนหรือยังไงดีคะคุณอภิชัยคะ
ก็ทิศทางเอเชียช่วงเช้าก็ยังเป็นภาพของการปรับตัวลดลงอยู่นะครับก็สัปดาห์ก่อนอย่างคุณจอยเรียนแจ้งไปก็เป็นตัวเลขหลักๆก็เป็น CPI แหละออกมา CPI ลดลงแต่ว่าไอ้ตัว เขาเรียกว่า Core CPI ที่หัก พวกราคาอาหารพลังงานพวกนี้ปรากฏว่ามันไม่ลดลง เพิ่มขึ้นด้วยนะครับทั้ง year on year ทั้ง month on month มันก็เลยทำให้นักลงทุนก็กลับมากังวลคือเงินเฟ้อมาเริ่มจะกระจายไปยัง หมวดสินค้าต่างๆนะครับมันก็ทำให้ก็ยังประเมินว่าการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพื่อจะดึงเงินเฟ้อลงมายังคงอยู่ในทิศทางที่มันยังคงต้องเป็นไปอยู่ นะครับหุ้นก็ปรับฐานมาก็คือผิดหวังแหละก็ปรับฐานลงมานะครับก็โดยรวมๆเนี่ยครับสัปดาห์นี้ก็คงต้องรอ การผลการประชุมเฟดอย่างที่คุณจอแจ้งเมื่อเช้าวันพฤหัสก็โดยตัวเลขที่รอกันนะครับเป็นตัวเลขตัว Fed dot plot นี่แหละ นะครับว่ามุมมองของคณะกรรมการเฟดโดยรวมเนี่ย ทุกคนเนี่ยองค์รวมเนี่ยมอง ค่ากลางๆดอกเบี้ยปีหน้าสหรัฐจะอยู่ ที่ระดับเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าดูจากตัวเขาเรียกว่าตัว Fed Fund Rate Future นะครับซึ่งมันสะท้อนมุมมองของตลาดที่เขามองไปล่วงหน้าก่อนเนี่ยนะครับเขามองว่า มันน่าจะขึ้นไปที่ระดับ 4.25 ถึง 4.5% ก็พูดง่ายๆว่าระดับ 4.3 ถึง 4.5 เนี่ยในปีหน้าเนี่ยน่าจะยังเป็นตัวเลขที่เฟดยังต้องขยับขึ้นเพราะฉะนั้นทิศทางก็จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยครับถ้าการประชุมนะครับในช่วงวันพฤหัสเนี่ยขยับขึ้นมา 0.75 ตามที่ตลาดคาดเนี่ยดอกเบี้ยสหรัฐก็จะขยับขึ้นมาอยู่ในกรอบ 3 ถึง 3.25 ก็จะเห็นว่าแกปในการขึ้นเนี่ยมันอีกประมาณ ยังอีกมาจะมีประมาณสัก 1% กว่าๆนะครับถ้าขึ้นไปที่1ขึ้นไปที่ 4.3 ถึง 4.5 เนี่ยยังต้องขยับขึ้นไปต่ออีก 1% เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ ทิศทางการลงทุนเนี่ยมันชะลอตัวลงแล้วก็ ค่าเงินในช่วงสั้นก็ผันผวนตัวบอนด์ยิวก็กลับมาผันผวนอยู่นะครับแต่มุมมองในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยของสหรัฐในรอบนี้ถ้า ขยับถึง 1% มันก็น่ากังวลเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูการประมาณการตัวเลข GDP ไตรมาส 3ของสหรัฐตอนนี้มัน ล่าสุดเนี่ยมันแผ่วตัวลงมาแค่ขยายตัวแค่ 0.5% นะครับอันนี้เป็นตัวเลขคาดการณ์ของตัวเฟดสาขาแอตแลนตาเขาเพราะฉะนั้น ตัวเลขเศรษฐกิจมันเริ่มแผ่วลงเรื่อยๆแล้วเพราะฉะนั้นในการก็ต้องวัดน้ำหนักของเฟดว่า จะกล้าขึ้นดอกเบี้ยไป ที่ 1% เลยหรือเปล่าเพื่อจะดึงเงินเฟ้อลงมานะครับแต่ว่าก็ต้องพร้อมรับตัวเลข การเจริญเติบโตที่มันอาจจะแผ่วตัวลงมาด้วยการจ้างงานต่างๆอะไรเนี่ยก็คงจะ หดตัวอย่างที่ต้องการแหละถ้าเงินเฟ้อไม่ลงจริงก็คงต้องเห็นภาพนี้แหละก็ต้องขึ้นไปจน เศรษฐกิจมันแผ่ว การจ้างงานลดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ มันเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้ราคาหุ้นเนี่ย ยังคงผันผวนอยู่เพราะฉะนั้น ทิศทางระยะสั้นผมว่ามันก็ยังคงต้องเป็นลักษณะของการ รอดูท่าทีของเฟดก่อนดีกว่านะครับแต่ว่าหลังๆที่เราเห็นหลายครั้งเนี่ย มุมมองของเฟดมักจะต่ำกว่า การคาดการณ์ของตลาด ตลอดในช่วงปีที่ผ่านมาเห็นว่า ตลาดคาดไว้4เฟดก็จะมามองประมาณสัก 3.5 จะมองไม่เหมือนไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่ค่อย ไปทางสุดโต่งมากนะตรงนี้ก็อาจจะพอเฉพาะหลังการประชุมเฟดเนี่ยมัน price in ก็อาจจะพอ พยุงราคาขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่หลักๆเนี่ยผมว่าก็ยังคงต้องตามในเรื่องของ เงินเฟ้อต่างๆแต่จริงๆตัวเงินเฟ้อก็ดูมีแนวโน้มถ้าราคาน้ำมัน ชะลอตัวลงเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่มันจะดีขึ้นได้นะครับเพียงแต่ว่าตัว Core CPI เนี่ยมันจะลดลงช้ากว่า headline เพราะ headline มันจะไป รวมพวกราคาพลังงานมันจะผันผวนแรงกว่าแหละนะครับ Core CPI เนี่ยอาจจะต้องรอการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปตามระดับเป้าหมายที่เขาวางไว้แหละถึงจะเห็นการลดลงของ Core CPI นะครับแล้วก็ตัวมอมิชิแกนเนี่ยวันศุกร์เขาก็ มีการสำรวจนะครับในเรื่องของมุมมองของผู้บริโภคสหรัฐต่อเงินเฟ้อใน1ปีข้างหน้า นะครับก็ยังดูว่า มุมมองของ ผู้บริโภคเขาก็ยังดูว่าเงินเฟ้อจะแผ่วตัวลงเหมือนกันนะ1ปีข้างหน้านี่เขาก็คาดว่าน่าจะลงมาจาก 4.6 นะครับจากเดิมคาดไว้ที่ 4.8 แต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวเลขที่มันสูงกว่า ระดับเฟดที่เขาต้องการเห็นอยู่ดีแหละเพราะงั้นตรงปัจจัยในเรื่องของเฟดเนี่ยผมว่าก็ยังจำเป็นต้องรอดูอยู่เพราะมันทำให้ ค่าเงิน ทาง emerging นะครับมันผันผวนที่เชิงอ่อนค่าโฟเนี่ยมันก็เริ่มแผ่วๆแล้วมันตอนนี้ต้องเน้นระวังตัวนิดนึงนะครับก็วางแนวรับไว้2กรอบนะครับถ้าหลุด 1630 ก็คงมองแนวรับแถวๆ 1,610 ถึง 1,620 นะครับซึ่งถ้ามาแตะระดับนั้นจริงเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจ ครับในการเข้าไปซื้ออย่างน้อยๆหวังการเก็งกำไรดีดกลับเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมี นะครับอันนี้ก็เป็นภาพ หลักๆส่วนแนวต้านช่วงสั้นคงวางไว้ที่ 1,640 จุดก่อนครับ
ก็คือถ้าหลุดวันนี้เนี่ย
ครับ
มีโอกาสว่าหลุดเหลือเกินมีโอกาสที่จะไปลงไปต่ำแล้วก็มีโอกาสที่มา1620และมีโอกาสที่จะลงไปต่ำกว่า1620ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
เรา ตอนนี้dot plot เนี่ยเหมือนกับเขาเนี่ยมองไปช็อตหน้าแล้วมองไป
ครับ ครับ
ดอกเบี้ยคือปีหน้าแล้วด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าถ้าผลออกมาแล้วรวมๆกันมองรวมๆกันเนี่ยประมาณเดือดเนี่ยประมาณสัก4กว่าเปอร์เซ็นต์โอ้โหนะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วส่งผลทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยเรียกว่าทั่วโลกค่อนข้างที่จะอ่อนแอด้วยนะช่วงนี้นะคะดังนั้นถามว่าความอ่อนแอตรงนี้เรายังหาแต่ว่าการลงทุนมันก็ยังคงต้องทุกอย่างเราต้องชีวิตเราต้อง move on การลงทุนก็ต้อง
ใช่ครับ
move on กันต่อไปคำถามคือในสภาวะที่ตลาดหุ้นทั่วโลกละกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่จะอ่อนแอรวมถึงไทยอาจจะอ่อนแอแต่อาจจะอ่อนแอแบบน้อยกว่าคนอื่นหน่อยอย่างที่เราทราบๆกันดีด้วยเหตุผลว่าเราฟื้นช้าแต่ฟื้นนะ
ครับ เพิ่งฟื้น ครับเพิ่งฟื้น
<laughs> เพิ่งฟื้นมาจากหลุมนะฟื้นช้าแต่ฟื้นนะ
ครับ
เรายังไงเราจะเอาตัวรอดในภาวะที่อ่อนแอทั่วโลกอย่างนี้ยังไงคะคุณอภิชัย
ครับ ก็ต้อง selective เป็นรายตัวไปดีกว่าก็ดูว่าตัวไหนแล้วความเสี่ยงน้อยเพิ่งอุปสงค์ในประเทศเนี่ยคงพอยังพอไหวอยู่ นะครับก็อันนี้ก็คงต้องเน้นซื้อเป็นรายตัวครับก็ถ้าไปดูในส่วนของผู้แนะนำเลยกันเช้านี้ก็เราก็มองไปในส่วนของ กลุ่มที่เกี่ยวกับสาธารณูปโภคในประเทศนะครับพวกทางด่วนเราก็เห็นวันศุกร์เนี่ยตัว BM จะปรับตัวขึ้นมาแรง BM เขาได้ประโยชน์ทั้งสองทางทั้ง traffic กลับมาดีแล้วก็ เป็นผู้ที่คาดว่าน่าจะชนะสายการประมูลสายสีส้มก็ไปมองในกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับพวกขนส่งการเดินทางนี่ก็ไปมองอีกตัวก็คือตัวดอนเมืองโทเว นะครับก็ตัวดอนเมืองโทเวเนี่ยก็ได้ผลบวกเหมือนกันนะครับจาก traffic เนี่ยล่าสุดที่ทางบริษัทเขาแจ้งมาเนี่ยก็8 เดือนแรกเนี่ยการใช้การจราจรที่กลับมาดีขึ้นเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 90,000 คันนะครับต่อวันส่วนปีหน้าเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยทางบริษัทเขาก็ประมาณกันว่าน่าจะเห็นระดับประมาณสัก 100,000 คันต่อวันนะครับก็หลักๆก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของสนามบินดอนเมืองด้วย นะครับที่มาเปิดนะครับให้บริการนะครับแล้วปีหน้าก็คาดว่า traffic ในเรื่องของเส้นทางการเดินทางตรงนี้มันก็น่าจะดีขึ้นเป็นส่วนช่วยหนุนนะครับซึ่งรายได้ปีนี้ทั้งปีเนี่ยทางบริษัทตั้งเป้าว่าน่าจะแตะระดับ 1.9 พันล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับจากปีก่อนที่ 1.2 พันล้านบาทแล้วปีหน้าก็คาดว่าน่าจะยัง ขยายตัวได้ต่อเนื่องตาม traffic นะครับที่ดีขึ้นนะครับก็หลักๆเนี่ยเท่าที่ดูก็ในช่วงไตรมาส 2 การคุมเรื่องต้นทุนก็ทำได้ดีด้วยไตรมาส 2 ก็คุมค่าใช้จ่ายลงไปได้ประมาณ 9% นะครับไตรมาสต่อไตรมาสนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์จากนี่แหละตัวดอนสันดอนเมืองที่เปิดเขามองว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ downside ต่ำถ้าดูจากราคาก็เพิ่งฟื้นจาก bottom ขึ้นมาเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้น upside ข้างบนเนี่ยเราก็ประเมินใน upside ในเชิงเป้าหมายทางเทคนิคเนี่ยเอามองไว้ที่ 11.80 บาท นะครับแล้วก็ เป็นหุ้นที่จ่าย dividend yield สูงด้วยนะครับ 4% 5% ในภาวะอย่างเงี้ยถือว่าค่อนข้างสูง downside ต่ำนะครับผมมองว่าก็พอน่าจะเป็นจุดพอหลบความผันผวนในช่วงสั้นได้นะครับ
จะเป็นตัวฟันธงหุ้นเด่นนะคะก่อนเปิดตลาดที่นำมาฝากก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะนี้หาได้ไหมหาได้แล้วรู้สึกว่าตัวนี้ดิฉันเคยเชียร์ไปต้นๆแล้วว่า
ครับ ครับ
นะคะว่าแบบปันผลดีแม้ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เพราะว่า
ใช่ครับ
แล้วราคาเขาก็ปรับขึ้นตลอด <laughs> แล้วก็จะเจ็บๆนิดนึงเวลาเราใช้
ครับ
<laughs> แต่โชคดีตอนนี้เขาสามารถไป mix ไปรวมใช้ Easy Pass ได้แล้วเมื่อก่อนไม่รวมกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้ Easy Pass มันก็จะยิ่งจ่ายง่ายเพราะว่ามันจะไปวิ่งไปปึ๊บตัด
ใช่ครับ
<laughs> โดยเราไม่รู้ตัวใช่ก็จะเพลินเพลินเพลิดเพลินไป
ไม่รู้ตัว บินมาแล้ว
เกือบร้อยนะเราจะโดนกันไปเกือบร้อยขึ้นอยู่ว่าคุณลงที่ไหนถ้าคุณลงเลยรังสิตไปหน่อยคุณก็จะไปร้อยอัพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ราคาก็ปรับขึ้นตลอดด้วยแล้วก็ปันผลค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่แค่งงใจว่าเฮ้ยเขาอยู่มานานแล้วนะแต่เพิ่งจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ไม่นานมานี้เองนะคะก็คงเอาจนมั่นใจอ่ะเพราะเราก็รู้จัก
ครับ
พื้นเพรู้จักอะไรอยู่แล้วนะคะสำหรับดอนเมืองโทเวนะคะมาต่อนิดนึงละกันตะกี้บอกว่าปัจจัยบวกไม่มีปัจจัยลบแน่นอ่ะดิฉันยังพอหาปัจจัยบวกได้นิดนึง
ครับ ครับ
สำหรับภายนอกประเทศไม่ใช่ภายในประเทศถามว่าเรื่องของการผ่อนคลายโควิดที่เร็วกว่าคาดในเมืองเฉิงตูนะคะอาจจะเป็น
ครับ อ่า
ส่วนช่วยหรือเปล่าทำให้ช่วยหนุนตลาดหุ้นในส่วนกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งหลังจากนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะแบบ
ใช่ใช่ ใช่
ค่อนข้างซบเซาแล้วก็แย่ไปนิดนึงทั้งอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็โลจิสติกส์ค่ะกลุ่ม2กลุ่มนี้มองยังไงคะณตอนนี้ที่มีการคลายล็อกดาวน์ค่ะ
ครับครับ ก็ดูน่าจะผ่อนคลายขึ้นนะครับระดับหนึ่งหลังจากที่คุมมานานนะในเรื่องของโควิดแต่ว่าเรื่องโควิดก็ ภาพคงรอการประชุมสมัชชาใหญ่จีนในช่วงกลางเดือนหน้าอีกทีว่าเขาจะวาง เรื่องมาตรฐาน zero โควิดเนี่ยนานขนาดไหนแย่สุดก็คงประมาณไตรมาสหนึ่งปีหน้านะครับแต่ช่วงสั้นเนี่ยก็อย่างที่คุณจอยบอกน่าจะส่งผลบวกนะครับในช่วงสั้นแรงขายตัวในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ที่พึ่งพิงในเรื่องของ part การ part ในเรื่องของพวกชิปอุปกรณ์ต่างๆจาก เขตเศรษฐกิจเฉิงตูเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็กลุ่มขนส่งเนี่ยก็มองว่าน่าจะได้ประโยชน์ด้วยจากการคลายล็อกดาวน์นะครับซึ่งกลุ่มขนส่งจริงๆเนี่ยช่วงเช้าเราก็มีแนะนำอยู่ด้วยเหมือนกันตัวนะครับใน กลยุทธ์ของเราก็เป็นพวก JWD นะครับก็หลักๆก็เนี่ยได้เรื่องในเรื่องของ การผ่อนคลายในเรื่องของทางจีนที่เริ่มผ่อนคลายแต่หลักๆของ JWD เนี่ยปีนี้เขาก็จะมีการ พูดว่า ขยายจุดในการบริการไปรวม partner เพื่อขยายจุดในการบริการไปเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการรวมกับทาง Origin หรือว่าทางรวมกับเซ็นทรัลเพื่อขยายจุดรับฝากต่างๆเนี่ยก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ได้น่าจะได้ประโยชน์จากการเปิด คลายล็อกดาวน์ของจีนแล้วก็การขยายจุดบริการในประเทศด้วยนะครับซึ่ง JWD จาก JWD เนี่ยเราก็แนะนำซื้อเหมือนกันราคาเป้าหมายที่ 20 บาท 60 สตางค์นะครับหลักๆก็ทางบริษัทนี่เขาวางเป้าหมายว่าปี 68 เนี่ย รายได้เขาน่าจะแตะระดับหมื่นล้านได้มันก็ยังถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องของกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มโลจิสติกส์นะครับทั้งในประเทศต่างประเทศที่น่าจะคลายตัวดีขึ้นตามมาตรการของจีนนะครับมีการขายล็อกดาวน์ นะครับ
ตลาดหุ้นบ้านเราเปิดแล้ว ผิดคาด
บวก
ดันบวกซะอย่างนั้นโอ้โห
ครับ ครับครับ
ยังไงเนี่ย แกร่งนะเนี่ยไม่ยอมหลุด 1630 ดูสิ
ครับครับ ใช่ใช่ ก็ถือว่าเขาก็ปรับระดับลงมาทดสอบแนวรับเพราะว่า1630มันก็เป็นแนวรับด้วยก็ถือว่ามันก็มีการปรับลงมาในช่วงสัปดาห์ก่อนแต่การเคลื่อนไหวก็คงจะอยู่ในระดับ
แม่
ค่อนข้างจะจำกัด นะครับในกรอบแคบๆแนวต้านก็ประมาณสัก 1,640 จุดเนี่ยในช่วง ก่อนการประชุมเฟดนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ของเราก็ มีการรายงานตัวเลขส่งออกด้วยต้องตามดูในช่วงวันพฤหัส ก็เบื้องต้นก็คาดว่าส่งออกของเรานะครับสิงหาน่าจะขยายตัวมาตั้ง 7.7 ก็ดีขึ้นจากกรกฎาคมที่ 4.3 ส่วนปัจจัยอื่นบ้านเราไม่ค่อยช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไร นะครับมันก็จะมีอะไรจริงประมาณปลายเดือนนี้แหละครับเดี๋ยวก็ไปดูในเรื่องการเมืองกันจริงๆว่า
ไม่มีอะไร
จะเป็นในลักษณะไหนแต่ว่าในเรื่องของก็เรียกว่าอะไร แนวโน้มของการเลือกตั้งก็สัญญาณมันก็ชัดเจนแล้วล่ะนะครับก็นักลงทุนก็อาจจะเริ่มมองหุ้นที่มีสายสัมพันธ์กับกลุ่มเลือกตั้งนะครับหลายตัวก็
พิมพ์บัตร
เริ่มขึ้นมาแรง
พิมพ์โปสเตอร์พิมพ์ <laughs> บัตรพิมพ์โปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
แรงมากหลายตัว เนี่ยพวกเนี้ย TKS อะไรพวกเนี้ย ใช่ครับใช่ครับพวกเนี้ยถ้ามีอ่อนตัวมาผมว่าพอทยอยสะสมได้นะแล้วเดี๋ยวมันก็จะเข้าสู่ มันชัดเจนแล้วว่าฤดูกาลการเลือกตั้งเนี่ยมันกำลังจะมานะครับถ้าภาษาการเมืองก็ปีกองการเลือกตั้งมันเริ่มจะดังขึ้นเรื่อยๆ นะครับก็เนี่ยอาจจะเป็น
ของเรานี่คงเป็นแค่นี่แหละเรื่องของการเลือกตั้งนี่แหละค่ะปัจจัยที่อาจจะแบบว่าหนุนทำให้
ครับ ใช่ ใช่
เซ็ตน่าจะมีการปรับขึ้นมาแล้วค่อนข้างไปในแนวโน้มทิศทางที่ดีไม่ใช่ว่าใครจะออกหรือใครจะไปนะแต่คือมันมีการเปลี่ยนแปลงที่มองแล้วเนี่ยอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีไม่ดิฉันไม่ได้
การ ใช่ครับ
bias ใครนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่ามาว่าดิฉันนะไม่ได้เกี่ยวเลยนะ นะ
<laughs> เราไม่ยุ่งการเมืองครับ
เราไม่ยุ่งการเมืองค่ะเรายุ่งแต่การลงทุนเนี่ยการเมืองเราไม่สนใจเราแค่ว่าอะไรที่เป็นผลพวงส่งผลทำให้บวกหรือลบหรือหนุนหรือกดดัชนีบ้านเรามากกว่านะคะตลาดหุ้นแหมไทยแกร่งเหลือเกินนะแต่อย่าเพิ่งวางใจเพราะว่าเดี๋ยววันพุธนี้เนี่ยเราจะต้องมีการรอติดตามด้วยเดี๋ยวครึ่งวันเรามาสรุปกันอีกทีนึงว่าตอนนี้เปิดมาสวยๆแต่ว่าแสดงว่าของเรานี่เป็นแบบตัวของตัวเองมากเลยนะคะเพราะว่าทั้งเอเชียเนี่ยไปกันหมดเลยค่ะทั้งเกาหลีใต้ทั้งนิเคอิญี่ปุ่นเซี่ยงไฮ้ฮ่องกงไปหมดเลย
<laughs> ครับ ครับ ส่วน ส่วนใหญ่ตลาดทั้งเอเชียเหนือเนี่ยถ้าภาวะที่ดอกเบี้ยผันผวนมากๆก็เขาก็จะ โดนกระทบจากอย่างนี้ค่อนข้างสูงของเรา ก็ระดับหนึ่งก็ถึงต้องถือว่าก็ถือได้รับผลกระทบพอสมควรเพราะจากค่าเงินบาทที่มันเริ่มอ่อนค่าแต่ว่ายังพอรักษาระดับอยู่ไม่ต่ำกว่า 37 นะครับก็ยังพอ รักษาเสถียรภาพในช่วงสั้นๆได้อยู่ก็คงจะเป็นลักษณะนี้แหละ แฝงตัวในกรอบแคบๆก็เลือก selective buy เป็นรายตัวไปแล้วกันนะครับยกเว้นถ้ามีจังหวะอ่อนลงมาแรงๆเนี่ยผมว่า พอจะทยอยซื้อได้ตามแนวรับ
ได้ค่ะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเราพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะมาติดตามสถานการณ์สำหรับครึ่งวันเช้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปพยากรณ์ในช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่งเช้านี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการของเรานะคะกับคุณอภิชัยเรามนชัยรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ค่ะจากบริษัทหลักทรัพย์คิงฟอร์ดจำกัดมหาชนขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ได้ครับคุณจอย สวัสดีครับคุณจอยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะคะณตอนนี้เนี่ยแหมแกร่งจริงๆนะคะไม่หลุด 1630 นะคะไปต่อได้เลยค่ะแต่ว่าแนวต้านมันก็แคบแล้วนะคะเหลืออยู่ที่ 1640 นะคะอาจจะเล่นได้แคบๆสำหรับคนที่ เป็นสายเทรดเนี่ยก็จะแบบ ยิ้มไงแต่สายแบบสาย safe นะก็จะแบบยิ้มแห้งนิดนึงยิ้มเหมือนกันแต่ยิ้มแห้งเพราะว่ารอไปช็อปของถูกนะคะถ้าเกิดหลุดระหว่างวันนะถ้าหลุดนะคะหลุดก็คือไปที่ 1620 และ 1610 นะคะก็มีโอกาสนะคะส่วนฟันธงหุ้นเด่นในช่วงเช้าที่นำมาฝากกันนะคะในช่วงต้นสัปดาห์ดอนเมืองโทเวค่ะหรือว่า DMT นะคะราคาเป้าหมายค่อนข้างดีเลยทีเดียว 11 บาท 80 สตางค์นะคะก็เป็นหนึ่งตัวเรียกว่าต้อง selective ไปจริงๆตอนนี้เนี่ยจะไม่พูดถึงว่าไป sector ไหนอะไรยังไงซะมากกว่าเพราะบางทีเนี่ยใน sector นั้นก็ไม่สามารถจะช็อปได้ทุกตัว sector นั้นก็ต้องเลือกเป็นรายตัวจริงๆ selective buy จริงๆตลาดหุ้นค่อนข้างที่ตอนนี้เนี่ยจะมองว่าอ่อนแอก็ใช่นะแต่คือของเราต้องบอกว่า ของเราเพิ่งฟื้นมันก็เลยดูว่าเราเนี่ยเคยชินกับสิ่งที่มันจมๆกันมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการขึ้นหรือลงอีกนิดนึงก็ไม่เป็นไรแต่ที่อื่นเนี่ยเขาฟื้นกันอู้ฟู่รุ่งเรืองประเทืองปัญญามากเพราะเขาลงทีก็เจ็บหนักเหมือนกันนะคะของเราก็อาจจะถือเป็นข้อดีในการที่เราฟื้นช้ากว่าชาวบ้านค่อยๆซึมไปเรื่อยก็เลยไม่ได้กระโตกกระตากตกใจอะไรมากมายฟื้นช้าแต่ฟื้นนะ นะคะแล้วก็มีแนวโน้มเหลือเกินนะคะว่าการเติบโตของการท่องเที่ยวแล้วก็การบริโภคขั้นบันไดก็น่าจะดีแต่ก็ยังมีอีกมุมมองนึงว่าแล้วจีนเขาก็ยังคงเพิ่งจะเปิดก็ต้องดูทรงอีกทีเพราะว่าตลาด การท่องเที่ยวของเราเนี่ยนักท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่ที่จีนเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็น number one ของเรา ตอนนี้เขาเปิดปลดล็อกดาวน์แล้วแต่จะมีการปิดเพิ่มหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ขออย่าปิดเลย พอ เราอยากจะฟื้นเหลือเกินตอนนี้เราจะแบบ ไปที่ไหนเราจะเห็นแบบยุโรปซะส่วนหนึ่งแต่จะเห็นซะส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นชาว ทางอินเดียนะคะจะเยอะเลยนะไปนี่ก็จะเต็มไปหมดเลยนะไม่ใส่แมสกันแล้วนะคะต้องดูแลตัวเองนะคะไม่ใส่แมสกันแล้วนะคะเพราะว่าทั่วโลกเขาเปิดการท่องเที่ยวเขาก็ไม่ใส่แมส ก็เลยชินเจ้าหน้าที่แต่ละที่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแต่เราก็ save ตัวเองไว้ก่อนไม่เป็นไรนะคะรู้สึกว่าเอาที่เราสบายใจแล้วกันนะคะเอาล่ะเดี๋ยวลาไปก่อนช่วงเช้าค่ะสวัสดีคุณวิวัฒน์คุณช้าเพื่อนรักด้วยทุกช่องทางสวัสดีด้วยแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ่ายโมงตรงนะคะ